สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมี หน่วยบน ผมว่าหน่วยบนนี้สูตรนี้น่าจะดีที่สุดครับ หน่วยบนแล้วผมจะทำ10บนให้ด้วย เอาเป็นว่าสูตรนี้ถ้าท่านเห็นแล้วท่านจะทึ่งไปกับสูตรนี้ ท่านคงคิดไม่ถึงครับ ผมก็คิดไม่ถึงเหมือนกันว่าสูตรนี้มันจะได้ทั้งหลัก10บนแล้วก็หลักหน่วยบน แล้วจะได้เลขอยู่5ตัวครับ อันนี้ก็ คำนวณแล้วก็อยู่ที่ท่านครับว่าท่านจะจับ ถูกไหม ผมจะทำให้ท่านแต่ว่าท่านต้องไปจับเอาเอง เพราะผมถือว่าผม หาเลข ที่มันเข้าที่สุดแล้วมาให้ท่าน และให้ท่านเอาเลขที่ผมคำนวณไปตัดกับไอ้สูตรที่ผม คำนวณไว้ให้คือ2ตัวที่ผมเขียนว่าบนอย่างเดียวงวดที่แล้วมันเข้าไป041ใช่ไหม แล้วก็ไอ้เลขสูตรมั่วแล้วก็สูตรปักหมุดพวกนั้นอ่ะ พวกนั้นมันจะมีหลักหน่วย บางทีมันก็มาหลักสิบด้วย ท่านจะได้เอาเลขแบบนี้ไปตัดครับ ผมจะมาบอกสูตรว่าผมเอาเลขอะไรมาคำนวณ เดี๋ยวท่านก็จะงงจะมาถามผมอีกว่าเอาสูตรอะไรมาอีก รับรองไม่มั่วครับ ก็ ผมทำย้อนดูเนี่ยตั้งแต่งวดที่1มิถุนามาเนี่ย ธรรมดาครับมันต้องย้อนให้ดูครับไม่งั้นท่านจะไม่เข้าใจเดี๋ยวท่านก็จะมาถามผมอีก เอาเลข2ตัวบนกับ2ตัวล่างบวกกันครับ9บวก3ได้12 4บวก2ได้6จะได้เลข2ตัวคือ2กับ6นี่ครับ2กับ6 2แล้วเราก็นับเดินหน้าไปครับ2 3 4 5อันนี้6 7 8 9แล้วท่านก็ ขีดเส้นแบบนี้ครับ คือผมจะเป็นแบบนี้สไตล์ผม ถ้าไม่ปลาตะเพียนก็จะเป็นขีดเส้นแบบนี้ แล้วท่านก็เอาที่ผมขีดเส้นเนี่ยบวกกัน นี่ครับ6บวก3ได้9 9บวก8เป็น17 17บวก5เป็น22ก็เอาแต่2ครับ2นับไปอีก3ครับ2 3 4นี่ครับหลักหน่วยบน ได้เลข4มันออก0 4เห็นไหม แล้วจะเอาหลัก10มาจากไหน นี่ครับเอา2ตัวนี่บวกกันนะ7บวก4ได้เท่าไหร่ก็11แล้วลบแต้มไปก็จะได้0เห็นไหม ได้0กับ1ข้างบนได้2 3 4ก็เท่ากับว่ามัน0 4 เห็นไหมครับสูตรนี้ นอกจากเราได้หลักหน่วยแล้วเรายังได้หลักสิบอีก นี่ครับคนบ้าครับ ผมว่า คนอื่นบ้าแล้วผมบ้ายิ่งกว่าคนอื่นหนึ่งแล้วผมว่านี่ ตัวเลข มาครับคนบ้าคำนวณให้ครับ เราอย่าไปซีเรียสกับตัวเลข เหมือนเดิมครับ0บวก4ได้4 3บวก1ก็ได้4ก็4 5 6 7เหมือนกันครับข้างล่างก็4 5 6 7แล้วก็ขีดเส้นแบบนี้ครับ4บวก5ได้9 9บวก6ได้เท่าไหร่ครับ15 15บวก7ก็ได้22เหมือนเดิม ก็ได้2 3 4แล้วก็เอา5บวก6ได้11ก็เหมือนเดิมครับสูตรนี้ ได้0กับ1ก็เลขก็เข้าไปที่0 3เห็นไหม มันมาแบบนี้ อันไหนที่เราคิดไม่ถึงอ่ะมันจะเป็นแบบนี้แหละครับบางครั้งมันเส้นผมมันบังภูเขา ก็เหมือนเดิมครับอันนี้บวกกันได้3 8 9ได้17ก็ได้3กับ7 3 4 5 6 7 8 9 0ก็นี่ครับตีเส้นเหมือนเดิม7บวก4เป็น11 11บวก9เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น20 20บวก6เป็น26นับไปครับ6 7 8เลขออกอะไรครับที่6ก็หน่วย แล้วก็เอา8บวก5ครับ8บวก5ได้เท่าไหร่ได้13ได้3กับ2ก็เลขก็เข้าไปที่36เห็นไหมครับ สูตรนี้ ถัดมา งวดที่ออก041เนี่ยครับ เอา3บวก6ได้9 2บวก1ก็ได้3นะครับ9ก็เดินหน้าไปแบบนี้9 0 1 2 3 4 5 6ก็ทะแยงแบบนี้ครับ3 5 2ก็เป็น8 0เป็น10นับไปครับ0 1 2เห็นไหมครับ1มันมา หลักหน่วยบนคือ4 1แล้วเอา4บวก1นี่ครับ4บวก1ได้5ถ้าลดแต้มไปล่ะครับมันก็เป็น4เห็นไหม เป็นไงครับสูตรนี้4แล้วเอามาจับคู่กับตรงนี้ได้อะไรครับ4 1เห็นไหมท่าน มันเข้าคู่กันได้ใช่ไหมล่ะ เห็นสูตรนี้เป็นยังไงก็คอมเมนต์มาได้ครับ ต่อไปครับก็เอานี่ครับ41กับ46เนี่ยครับ41ได้5 46ได้0ก็นับไปครับ5 6 7 8อันนี้ก็0 1 2 3ก็ บวกกันไปครับ6 8 8บวก8ก็เป็น16ได้6 7 8นี่ครับ งวดนี้หน่วยบนได้6 7 8สำหรับงวดวันที่16/8ท่านก็ลองเอาไปดูสูตรอื่นดู ว่ามีเลขสูตรไหนที่มันเข้า ก็หลักหน่วยบนก็จะมี6 7 8แล้วทีนี้ก็เอาตรงนี้ครับ บวกกัน1บวก7ได้เท่าไหร่ครับได้8 8ลดแต้มไปก็จะเป็น7นี่ครับ2ตัวนี้ จะต้องมีหลัก10อยู่ตัวหนึ่ง และท่านก็ไปดูสูตรมั่วดู ผมบอกท่านได้แค่นี้แหละ ไปดูสูตรมั่วกับสูตร2ตัวบนอย่างเดียว ว่ามีเลขอะไรอยู่มั่ง แต่ผมไม่รู้นะว่าเลขไหนมันดับในงวดที่แล้วเขาก็บอกว่า1ดับ แต่1มันก็ยังมาอีก เพราะว่า ผมไม่รู้หรอกว่าเลขดับคืออะไร เป็นไงครับสูตรนี้ พอที่จะเป็นแต่ไปเสี่ยง ดวงไหมครับ คลิปนี้ก็เอาเลขหน่วยบนและก็10บนมาฝาก เป็นแนวทางดีๆครับ ชอบไม่ชอบก็คอมเมนต์มาได้ครับ เลขของผมมันเป็นเลขฟรีสไตล์ครับ ไม่ต้องไปคิดอะไรมากมายครับ คลิปนี้ก็เอาเลข หน่วยบนกับ10บนมาฝากแค่นี้ครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงเฮงรวยๆ ทุกๆคนครับ ปังๆดังๆครับ สูตรนี้ ขอบคุณทุกๆท่านครับ ที่เข้ามาติดตาม ขอให้ท่านมีแต่ความ โชคดีครับ ขอบคุณครับ